หวายวันนี้จะมีคนเสียดายคุณค่ะ นะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมธาโรประจำวันที่ 28 กรกฎาคมต้องบอกเลยว่าวันนี้เสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำงานดีดวงชะตาโดดเด่นเป็นที่รักที่สนใจของใครหลายๆคนจนทำให้คนเก่าๆรู้สึกเสียดายขึ้นมาโอ้นะ วันนี้นะเสน่ห์นะเหมือนดวงดาวพราวแสงโอ้ ออร่าราศีมาเต็มเสน่ห์ล้นๆนะจะเป็นจุดเด่นเป็นคนที่โด่งดังโดดเด่นเป็นที่สนใจนะทำให้คนเก่าๆที่ทิ้งคุณไปหรือคนที่เคยไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณในวันที่ผ่านมาจะมารู้สึกเสียอกเสียใจแล้วก็เสียดายคุณค่ะโอ้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมตัวให้ดีมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีใครบางคนเสียดายคุณโอ้นะ เขาอาจจะแสดงออกชัดๆเลยว่าเสียดายคุณก็ได้นะนั่นหมายความว่าอาจจะมีการเข้าหาทักมานะหรืออาจจะ take action อะไรบางอย่างทางโซเชียลหรืออาจจะไม่ได้แสดงออกแต่ต้องบอกเลยวันนี้ชีวิตของคุณขาขึ้นเสน่ห์ของคุณมาแรงจะมีคนให้ความสนใจคุณเยอะนะอาจจะมีคนแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบหรืออาจจะทักหาหรือว่าอาจจะชื่นชมนะหรือว่า เข้าหาคุณค่อนข้างมากนะทำให้คนเก่าๆใครเก่าๆนะมีความรู้สึกเสียดายคุณหรือวันนี้คุณอาจจะได้รับรู้หรือได้รับข่าวเกี่ยวกับเขาว่าเขากำลังรู้สึกเสียดายคุณอยากกลับมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้กิ้งกล่องแก้วเข้าใจไหม <laughs> เพราะฉะนั้นเตรียมตัวหัวเราะให้ฟันหักนะ นะเตรียมตัวหัวเราะให้ฟังหักอะไรกันเนี่ย <laughs> เตรียมตัวให้ดีวันนี้คุณอาจจะได้หัวเราะนะดังๆนะเพราะว่าความโดดเด่นความเด่นดังของคุณนะจะกระแทกตากระแทกใจผู้คนทำให้คนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้เยอะ และทำให้คนเก่ารู้สึกเสียดายคุณอย่างออกนอกหน้า นะ อาจจะแสดงออกมาหรืออาจจะมีคนมาเล่าข่าวมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเสียดายคุณนะของเขาให้คุณฟังให้คุณได้รับรู้ก็ได้ หรือคุณอาจจะรับรู้ได้เองเลยนะคะว่าเขากำลังเสียดายคุณอยู่เพราะวันนี้จะเป็นวันที่คุณเฉิดฉายสุดๆปังสุดๆเสน่ห์แรงสุดๆมีคนให้ความสนใจคุณสุดๆอาจจะมีคนมองคุณแบบเหลียวหลังมีคนให้ความสนใจแอบมองแอบชื่นแอบชมแอบแซวอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมากมีความโดดเด่นในดวงชะตาเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้เฉิดฉายแน่นอนนะเสน่ห์มาออร่าเกิดนะคะส่งผลหมดเลยทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และในเรื่องของการงานหน้าที่ตำแหน่งอะไรต่างๆมันโดดเด่นไปหมดเพราะฉะนั้นจะมีคนเก่านะเสียดายคุณคนคุยเก่าเสียดายคุณอยากจะกลับมาคุยเหมือนเดิมแฟนเก่านะคนที่เลิกลากับคุณไปเสียดายคุณหมดต้องบอกเลยวันนี้นะคนเก่าๆใครเก่าๆที่ทิ้งคุณไปจะรู้สึกเสียดายคุณทั้งหมดนะจ๊ะ เลิศเลิศเชิดเชิดสวยเลิศเชิด เชิดเชิดเข้าไว้ <laughs> นะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ